สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนบุณฑริกมาแล้ว ถึงจะไม่มีคนรักผม แต่แม่ผมกับพ่อผมก็รักผมนะครับ นะ โอ้ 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 แม่ผมรักผมมากครับ อาจึง โอ้ พี่ฝ้ายก็รักผม พี่นุ่นก็รักผม โอ้ พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ใครรักผมบ้างครับ ยกมือขึ้นครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับก่อน ครับ <laughs> ครับ